สวัสดีครับ ผม PeNocKeO Channel นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok Origin นะครับ วันนี้ก็จะมาทำเป็นตัว Guide and Build ของ Sniper นะครับ Sniper ตอนนี้ก็ patch ที่ Level เก้าสิบสาม ถ้าตัว skill ตัว skill วันนี้ผมจะข้ามไปนะ เพราะมันน่าจะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือต่างจากเดิม status ก็ตอนนี้พลังผมอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นสองพัน status นะครับ status ก็ตอนนี้ AGI ผมลงไปที่ เก้าสิบห้า Dex สี่สิบห้า Luck เจ็ดสิบเอ็ด อันนี้คือถ้าผมลองยิงแล้วก็คือ ลองยิงปกติโดยไม่ใช่ buff เนี่ย มันจะขึ้นมา อ่า เอ พี ดี ห้าร้อยแล้ว อันนี้คือผมก็จะเอามาลง deck ไส้ในก็จะประมาณนี้ ไม่มี buff ไม่มีอะไรเลย มี เอ ที เค ยิงมือ สี่พันเก้าร้อยหกสิบเก้า คีอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คีแดมอยู่ที่ ยี่สิบสอง ก็ประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปเป็นของสวมใส่ ของสวมใส่ตอนนี้ส่วนหัวผมยังใส่ที่หมวกฟางอยู่ ซึ่งหมวกฟางเนี่ยมันจะได้ อิน สอง เด็ก สอง สเต็ง สอง พี เดฟ สิบหก แล้วก็จะได้เป็นตัวนี้ P Damage สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีอ่าโอกาสติดอันนี้เราช่างมัน แต่เมื่อรีไฟบวกสิบปุ๊บ เราจะได้เป็นอ่าตีทุกขณะ สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมยังมองว่า สามบวกสอง เนี่ย มันจำเป็นและดีมากๆ ต่อไปก็เป็นส่วนหน้า หน้าผมจะใส่เป็นหน้าลูน่า หน้าลูน่าเนี่ยเราจะได้ พี ดี เอฟ สิบหก และของดีเลยก็คือจะเป็น Max เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวนี้มันทำให้ผม อ่า เอ เอส พี ดี ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเมื่อเราโจมตีมีโอกาสไล่ skill อันนี้ตัวของ เอ จี Level ห้า เป็น buff ของพีทนั่นแหละ โดยอัตโนมัติ ส่วนปาก ปากตอนนี้จะใส่เป็นเหมียวเหมียวไป ซึ่งในขณะนี้ อ่า ในขณะนี้นะ ก็เหมียวเหมียวไปยังอยู่ในส่วนปากที่ดีที่สุดอยู่ ซึ่งได้ เอ ที เค สองเปอร์เซ็นต์ พี ดี เอฟ สิบหก เอ็ม ดี เอฟ สิบสอง วี ห้า เอ จี สอง เนี่ยเราจำเป็น ส่วนตัวนี้ อ่า เราอาจจะไม่ได้ใช้ Cast Time ตัว Cast Time แล้วก็เมื่อ Refine บวกสิบ เราจะได้ทั้งโจมตีขนาดกลาง สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เป็นการขนาดกลางอีก สามเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าดีที่สุดในตอนนี้ อ่า แฟชั่น แฟชั่นใส่ตัวนี้ก็คือ อ่า ผมยิงบอส ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงยิงบอสอยู่ มันจะได้ พี เอ ที เค สามเปอร์เซ็นต์ ออก status เนี่ย สาม แล้วก็ Healing Effect ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็สร้าง damage ต่อบอส monster หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้านทาน อ่า ลักษณะผิดปกติ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตัวนี้จะใส่ยิงบอส แต่ถ้าใส่ตีคนล่ะ ตีคนก็จะเป็นตัวนี้ ใส่ พี วี พี ผมยังมองว่าตัวนี้ถือว่า ใช้งานได้ดี ตัวนี้เราจะได้เป็น พี ที เค สามเปอร์เซ็นต์ ออก status สอง และเราจะได้ Max เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถ้าเราใส่ พี วี พี หรือ จี วี จี Q League เนี่ย เราจะได้เลือดเพิ่มมา ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะได้ P Damage Reduction อีกสอง M Damage Reduction อีกสอง ชุดสวมใส่ก็จะเป็นเซต อ่า เป็น White Feather เซตนี้ เซตนี้พอใส่ครบสาม สาม สามชิ้นเนี่ย เราจะได้เป็นคีสิบ แล้วก็แรง damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่า น่าจะดี ดีเลยสำหรับ sniper ADL อาวุธก็จะเป็นบวกสิบหก ซึ่ง อ่า อาวุธเนี่ยคือขั้นต่ำแน่ๆเลย sniper เนี่ยเราควรจะทำให้มันเป็นบวกสิบห้า เราจะมี อ่า โอกาสปล่อยนกคี แล้วก็จะได้เป็นโบนัสนี่ P damage เผ่าพันธุ์ขนาด แล้วก็ขนาดและธาตุของตัวเอง มันปรับเพิ่มค่อนข้างที่จะแบบดีมากเลย ส่วนการ์ดสวมใส่ก็จะเป็น ส่วนหัวผมยังใส่แค่แคมป์นะ คือเราไม่ได้มีงบแบบสุลต่าน หรืออะไรประมาณนั้น เราเอาทำทำที่เราไหว ว่าจะเป็นใส่แคมป์ หรือใครใส่อะไรที่ดีกว่า หรือเหมาะกว่าได้ ก็ตามนั้นได้เลย ส่วนหน้า ก็จะใส่อะไรก็ได้พวกนี้ เอ็กก้า เอ็กก้าตีบอสก็ได้ แล้วก็กอบบิน ตีฟาร์มหรือตีคนได้เหมือนกัน ส่วนป่าก็จะเป็น ยังประมาณนี้อยู่ ก็ ใส่เอ็นเจลิงกอง อย่างน้อยมันบวกเลือด ส่วนพวกนี้ที่ผมยังไม่อัพก็คือ อ่า กดซื้อไม่ได้ ในตลาดมีศูนย์ใบ เรา กดซื้อไม่ทัน ตัว Angling ส่วนหลังก็จะใส่เป็นเดอ่ะโทษทีครับ ส่วนหลังเราก็ใส่เป็น Deviling เดวิลก็จะประมาณนี้เหมือนกันเหมือนกันหาซื้อไม่ได้ งบไม่อ่างบมีแต่ไม่มีให้ดึงดึงไม่ทัน อาวุธผมจะยืนพื้นเลยคือ งู งูจะยืนพื้น ไว้เลย แล้วเราก็จะปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนตัวนี้ ยิงฟาร์มยิงคน ใส่ ใส่เหมือง ยิงบอสเราใส่ อ่าเมโนทอร์หรือถ้าเราจะเป็นยิงคนเราใส่เหมืองบวกไฮได้ ก็คู่กันเราสลับเปลี่ยนกัน ส่วนการ์ดก็ ส่วนใหญ่ผมจะ drop ได้นะผมไม่ได้เปิดได้ เหมือง drop ได้หนึ่งใบวัว drop ได้หนึ่งใบไฮด้า drop ได้หนึ่งใบ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนเสื้อผมยังใส่เป็นแค่ล็อกเกอร์เหมือนเดิมไม่มีเงินซื้อ แต่ล็อกเกอร์เนี่ยถ้าเป็นพวกสายที่มัน ทำได้ทำได้ง่ายๆเนี่ยมันก็จะเป็น dex สี่ max เอช พี หนึ่งจุดห้าเป็นสิ่งที่คนเอามันมาได้อยู่แล้ว มันก็บวกดีนะถือว่าดีในระดับนึงเลย ส่วนตัว ก็ จะใส่ในเทลในเทลก็รออัพขั้น รอเงินอยู่ ดึงให้มันอัพขั้นขึ้นไปอีกหน่อย รองเท้าผมใส่เป็นมาร์ตี้มาร์ตี้ก็คือจะได้ เอ จี สอง แล้วก็ max เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ พี damage reduct อีก หนึ่งจุดห้า ก็ถ้าเราไม่ได้มีงบที่จะไปซื้อการมินิบอสเราก็ลองปรับเปลี่ยนได้ได้หมดตามที่เราไหว ส่วนประดับก็เออ ประดับอันนี้แล้วแต่แล้วแต่ใช้นะ ผมจะใช้เป็นหนึ่งสเกล สองซีร่อมแล้วก็หนึ่งออกอาเชอร์ เกี่ยวกับวันนี้เลย พี เอ เค ห้า พี เอ อ่า พี เอ ที เค หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คีสี่ ซีร่อมก็จะได้เด็กห้าคีห้า พี เอ ที เค สี่ ห้า ก็ใส่ออกอาเชอร์สามดาว ก็ประมาณนี้ ถ้าเป็นส่วนการ์ด ส่วนขนนกก็ถ้าเป็นพวกโจมตีผมจะใส่ประมาณแค่นี้ ขนใหญ่สองขนกลางหนึ่ง ขนเล็ก สีส้มหนึ่งแล้วก็สีม่วงหนึ่ง คือเราไม่ได้มีงบที่จะทำขนขนขาวสักเท่าไหร่ เพราะขนขาวเนี่ย การทำค่อนข้างแพง แพงมากเลยแหละ <laughs> ก็เราทำเท่าที่เราไหวก็จะประมาณนี้ แต่ถ้ามีงบที่จะทำขนขาวทำขนขาวดีกว่า ซึ่งอ่ะคุณดู ในกรณีที่เราไม่มีขนขาว status ด้านข้าง พี ดี เค แปดสาม พี วี อี จะประมาณนี้ แต่ในเมื่อถ้าเราเปลี่ยนมาใส่ขนขาวปุ๊บ เห็นไหม status ด้านข้าง มันจะเพิ่มเยอะมากๆและถ้าคุณมีความสามารถที่อัพขั้นได้ มันก็จะสูงขึ้นอีก แต่หลักๆก็ ป้องกันก็ควรทำคนขาวไว้สัก ขั้นหนึ่งก็ได้ ทำให้มันบวกเพราะว่ามันบวกโอเคกว่าถ้าเราไปใส่ ป้องกันทั้งหมด เนี่ยประมาณนี้ใส่แบบนี้ก็ได้ อย่างละหนึ่ง อันนี้เราก็ปรับใช้การคนกันอะไร ได้ ส่วนรูน รูนผมถือว่าแย่ ไม่ได้มีอะไรดีหรือโดดเด่น ก็ เอาเป็นว่าถ้าที่ผมใช้ประจำก็จะเป็นเซตนี้เลย อันนี้จะเอาไว้ยิงบอส เราจะใส่ Berserk สร้าง damage ต่อเนื่องทับซ้อนไม่เกินสิบ ทำให้ พี เอ ที เค เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Chosen One ตัวนี้ก็จะส่ง status นี่ผมว่าโอเค แล้วก็ Ancient Power ปล่อยแล้วเราก็จะเพิ่ม status ให้กับทีม ตัวนี้ก็เป็น เลกกิ้งปัดลัด อันนี้เราผมก็จะปรับเปลี่ยน ถ้ายิงบอสผมก็จะใส่ตัวนี้เพิ่มเข้ามาเป็นอ่า mage อาจจะปรับเปลี่ยนเอา mage ใส่ mage แทน Choice Mage แต่ถ้า พี วี พี ก็อาจจะเป็น Immortal Body Brave ประมาณนี้ได้ แล้วก็ Deadlock Aurora ถ้าจะมาใส่ พี วี พี นะ ก็จะประมาณนี้ครับตัวละคร ก็ถ้ายิงคนยิงบอสนี่ก็ ก็พอได้เราเป็นสาย ที่ไม่ใช่สุลต่านเป็นสายที่ทุกคนทำได้และทำมาถึง ก็ลองปรับดูครับอันไหนดีขึ้นอันไหนแย่อันไหน ประมาณไหน ก็ตามตัวละครเราเราต้องดูด้วยว่าตัวละครเราขาดตรงไหนส่วนตรงไหนเราก็มาปรับแต่งเพิ่มเติม ตามที่ตัวละครเราขาด เล่นให้เล่นให้สนุกเล่นเท่าที่เราไหวเติมเท่าที่เราไหวแล้วเกมมันจะสนุกเอง